วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย จัดม็อบคนที่ได้ประโยชน์คือแกนนำคนที่ไปร่วมก็แค่เครื่องมือของพวกเขานี่ถูกต้องฉลาด เพราะฉะนั้นมันต้องใช้ตังค์เพราะฉะนั้นเนี่ยใครชวนลงถนนอะไรไม่มีแล้วครับเชื่อผมไม่มีอย่างมากก็นั่งพูดอยู่ไปเงี้ย นั่งพูดอะไรไปกันนั่นแหละแค่นั้นแหละใครชอบก็เข้าไปดู นะครับแค่นั้นแหละผมก็ไม่เคยไปดูพวกนี้นะเพราะว่ามันไม่มีสาระ นะครับไม่ได้สร้างสรรค์ประเทศชาติเนี่ยต้องการความสงบ นะประเทศชาติต้องสงบนักท่องเที่ยวจะได้มาเที่ยวไม่ใช่แบบจัดม็อบลงถนนปิดสนามบินปิดสี่แยกบ้านเมืองก็แย่อยู่แล้วประเทศเราก็ยากจนลำบากไปเอาม็อบลงถนนก็ทำร้ายประเทศชาติ ไม่ได้ไปไหนไม่ได้สร้างสรรค์ นะครับนะนะครับเข้าใจนะจ๊ะ อืม นะครับเข้าใจนะครับ เออ อืมนะครับอืมส่วนเรื่องแตงโมใครจะลื้อคดีก็ลื้อไปนะครับไม่ห้ามนะครับ นะครับลื้อไปเลยครับเต็มที่เลยครับ นะการลื้อคดีเนี่ยผมขออนุญาตพูดทุกวันแล้วกันมีคนถามเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเนี่ยลื้อคดีคืออะไรมีพยานหลักฐานใหม่ พยานหลักฐานใหม่เนี่ยนะต้องต้องต้องอะไรต้องหนักแน่นสำคัญจนถึงขนาดสามารถรู้เลยว่าใครครับใครทำให้น้องแตงโมตายใครล่ะครับ ฝากไปยังพวกหัวหน้าคณะทีมลื้อทั้งหลายนะเห็นมีหลายคนนะผมก็ไม่รู้ว่าใครนะไม่อยากไปเอ่ยชื่อเขาหรอก หัวหน้าคณะทีมลื้อทั้งหลายนะครับ คุณจะลื้อคดีเนี่ย คุณมีพยานหลักฐานยืนยันไหมอย่างตอนเนี้ยใครทำให้แตงโมตายใครคุณกล้าไปแจ้งความครับแม่จับในปอในเบิร์ดในแซนกติกอ่าจ๊อบเนี่ยคุณกล้าไปแจ้งความยังไม่กล้าเลยคุณต้องไปแจ้งความเลยคุณมีหลักฐาน ไม่ให้ใครดูผมมีหลักฐานเด็ดชาวคณะเขาว่านะ ถ้ามีหลักฐานเด็ดคุณต้องไปแจ้งความเลยปอเบิร์ดแซน จ๊อบกติกร่วมกันทำให้แตงโมตายคุณกล้าแจ้งความไม่กล้า ตำรวจเขาบอกผมนะครับพี่เดครับ อัยการก็บอกนะครับ พี่เดช่วยช่วยบอกให้คนเหล่านั้นนะถ้ามีพยานหลักฐานชัดเจนเลยว่าคนบนเรือห้าคนเป็นคน ทำให้แตงโมตายไปแจ้งความเลยครับว่าห้าคนนี้เจตนาฆ่าแตงโมกล้าไหมไม่กล้า เริ่มต้นเนี่ยต้องไปแจ้งความก่อนกล้าไหม นะเอออย่าไปทำให้มันเป็นคอนเทนต์ไปวันๆหนึ่งผมมีหลักฐานเด็ดผมมีหลักฐานเด็ดผมมีหลักฐานเด็ดผมเด็ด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 ไอ้แบบนี้มันก็เหมือนคอนเทนต์ นะครับเรียกอ่า engagement ไปวันๆหนึ่งเพราะนั้นถ้ามีหลักฐานเอาไปให้ตำรวจนะครับแจ้งความเลยในปอในเบิร์ดในแซนในจ๊อบในกติกมีห้าคน นะร่วมกันทำให้แตงโมตายกล้าไหมล่ะ นะกล้าไหมล่ะ ไปแจ้งเลยตำรวจก็โทรมาบอกผมนะให้ไปแจ้งเลยอัยการบอก ไปแจ้งเลยครับกล้าไหมครับเริ่มต้นตั้งแต่ไปแจ้งความก่อนกล้าไหม นะครับต้องกล้าก็บอกแล้วมีหลักฐานเด็ดไง นะเนี่ยตอนนี้ก็มีอยู่สองคนเนี่ยคดีที่ปาจีนเนี่ย นะฝ่ายฝ่ายฝ่ายผู้เสียชีวิตสจโต้งกับฝ่ายโกธร ก็มีสองคนครับกองเชียร์เถียงกันใหญ่หลักฐานเด็ดหลักฐานเด็ดผมไม่ให้ใครดูผมจะเก็บไว้เองผมไม่ให้ใครดูเถียงกันอยู่นั่นเนี่ยเป็นคอนเทนต์ทำให้นักข่าวมีงานทำสัมภาษณ์คุณทีนึงไอ้สัมภาษณ์อีกฝ่ายที ไอ้ไอ้นี่ก็ด่าคนนี้ไอ้คนนี้ก็ด่าคนนี้เพลินไปเลยเหมือนดูละครอ่ะเหมือนเชียร์มวยอ่ะ เป็นละครด้วยเหมือนมวยซ้ายขวาซ้ายขวาอ่านะเอาคุณว่าไงเขาด่าคุณแล้วเอาคุณก็ด่าตอบ ต่อยซ้ายต่อยขวาอ่ามันเหมือนละครอ่ะ คือดูไปมันไม่เหมือนข่าวเหมือนละคร ฝ่ายกทก็มีกองเชียร์ครับ นะก็บอกว่าอะไรผมมีหลักฐานเด็ด ผมให้ใครไม่ได้แหมแต่ละคนนี่ นะ ผมก็อยากจะดูแล้วหลักฐานเด็ดของคุณคืออะไรให้ใครไม่ได้อืมไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นลิสีดวงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมให้ใครไม่ได้ผมมีหลักฐานเด็ดผมต้องเก็บไว้ดูเองอีกฝ่ายนึงผมก็มีหลักฐานเด็ดถ้าผมเปิดขึ้นมานะครับคนต้องออกหมายจับกันคนต้องโดนหมายจับกันอีกบ้านเออ กล้าท้ากับผมไหมล่ะ อ่าเอาตำแหน่งมาเป็นเดิมพันไหมโอ้โหท้ากันเลยเหมือนสองฝ่ายนะเหมือนเชียร์มวยนะครับซ้ายขวา นักข่าวไปถามอ่ะ มีหลักฐานเด็ดเดี๋ยวหมายจับก็จะออกเพิ่มแล้วตำรวจบอกไม่เคยได้รับรายงานเชื่อผม หลักฐานผมให้ใครไม่ได้อ่าเห็นนะนักข่าวว่าคอยตามเมื่อไหร่จะเปิดที่หลักฐานเด็ด ใจเย็นๆให้ไม่ได้ ถ้าให้หลักฐานเด็ดเขาก็รู้กันหมดสิครับแน่อีกฝ่ายนึงก็ผมก็มีหลักฐานเด็ด นะครับมีหลักฐานเด็ดแต่ให้ใครไม่ได้จุกรู มันตอนเนี้ยในประเทศเราเนี่ยมันมีคนประเภทนี้อยู่ นักข่าวก็ชอบเอ้าพี่จะแฉหรือยังครับยังหลักฐานให้ไม่ได้ คดีแตงโมก่อนเหมือนกันพวกที่จะมาลื้อคดีหลักฐานเด็ด หลักฐานของเรามีหลายอย่างมีพยานหลักฐานเยอะแยะแต่เราให้ดูไม่ได้จุกรูนะครับเราเก็บไว้เก็บไว้กี่ปีนะครับ อ๋อตั้งแต่แตงโมตกน้ำครับเอ้าแล้วทำไมไม่ปล่อยที่ยังครับเราใจเย็นนี่สองปีกว่าแล้วเราค่อยๆปล่อยอ่ะปล่อยไปเอา อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สามไปคือ คือทุกวันนี้สังคมเราเป็นอย่างเงี้ย และสังคมโซเชียลก็เชื่อง่ายโอ้ยตำรวจล้มคดีตำรวจปิดคดีอัยการก็เลวนะเหลือแต่เรานี่ดีที่สุดตำรวจทำงานไม่ดีหมอตำรวจก็ไม่เก่ง นะใช้ไม่ได้นะครับวินิจฉัยก็ผิดพลาดเหลือแต่พวกเรานี่แหละเก่งที่สุดในโลกแล้วตำรวจก็สู้เราไม่ได้อัยการประเทศเราก็สู้เขาไม่ได้เหลือแต่พวกเรานะครับทีมลื้อครับ นะครับ ผมดูข่าวแล้วมันก็แบบเพลินดีนะก็อยากนะอยากให้พวกทีมลื้อทีมอะไรพวกเนี้ยลื้อสำเร็จสิครับหลักฐานเด็ดเปิดไปนะครับ สมมติมีหลักฐานว่าแตงโมเนี่ย นะคนบนเรือห้าคนเนี่ยทำให้ถึงแก่ความตายเปิดมาเลยแถลงข่าวเลยครับประชาชนได้รู้โอ้ เด็ดจริงๆครับปรากฏให้ใครดูไม่ได้ครับ เราจะเก็บไว้สู้คดีอ้าว ทำไมอย่างนั้นนะเก็บไว้ตั้งกี่ปีแล้วครับมีดกรีดขาคลิปกล้องวงจรปิดเรามีพร้อมหมดเราเห็นภาพขณะทำร้ายแตงโมจนตกน้ำเลยครับ นะหลังจากทำร้ายแตงโมเรียบร้อยแล้ว นะเอาเอาเอาอะไรเอาร่างแตงโม โยนทิ้งน้ำเรามีหลักฐานขนาดนั้นเลยครับ ถ้ามีหลักฐานขนาดนั้นเก็บไว้ทำไมตั้งสองสามปีครับ นะครับ เราบอกใครไม่ได้ มันมีเรื่องที่ลึกอะไรกว่านั้นอ่านะสำหรับวันนี้อ่าจบก่อนนะครับวันนี้เป็น อี พี หนึ่งพรุ่งนี้เราจะจัดแถลงข่าวใหม่เป็น อี พี สองเราค่อยๆปล่อย ถ้าเราปล่อยหมดแล้วคอนเทนต์เอาที่ไหนนะ แล้วพรุ่งนี้เราจะไปเอาอะไรอ่ะเราก็ต้องเว้นไปก่อน สองสาม วันเดี๋ยวเรามาอ่า อี พี สองนะครับหลักฐานมันจะลึก เรื่องราวเรื่องราวมันสลับซับซ้อนนะทีเด็ดเราเยอะแต่เราบอกไม่ได้หลักฐานเราเนี่ยเราจะไม่ให้ใครดูหรอกเราจะเก็บไว้ดูเองนะครับนะนี่คือประเทศเรานะ นะครับก็ผมก็อยากจะดูนะครับว่าคดีแตงโมเนี่ยหลักฐานเด็ดคลิปขณะเลยครับ ขณะทำร้ายแตงโมเนี่ย นะบนเรือเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าบางคนก็บอกมีคลิปเลยนะ เอามาแสดงเลยครับเห็นมีดเห็นอะไรต่างอยู่ไหนครับมีดครับ เอามาเลยครับ ผมผมอยากดูนะครับ นะหลักฐานเด็ดแล้วเก็บไว้ดูเองเอามาแถลงข่าวเลย ถ้าทำสำเร็จนะโอ้โหผมเนี่ยยกมือไหว้เลย กราบตีนเลยถ้างานนี้ ทำสำเร็จนะ นะครับ นะอยากนะครับอัยการนั้นโทรบอกพี่เด เราอยากดูหลักฐานเด็ดอยากให้เขาแจ้งความเลยว่าใครเป็นคนทำให้แตงโมตายแล้วก็นะแล้วเสียชีวิตบนบกบนเรือเนี่ยเอาหลักฐานมาเอามีดมาอยู่ไหนครับ บางคนบอกแชมเปญนะครับใช้มีดเปิด รายงานการสืบสวนสอบสวนนะครับตำรวจครับแล้วก็คนที่กินแชมเปญกินเหล้าเหมือนผมเนี่ยไม่มีใครเข้ามีดเปิดแชมเปญนะครับเข้ามือ นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากดูหลักฐานเด็ดเมื่อไหร่จะเปิดทันทีนะครับ โอ้เก็บไว้เมื่อไหร่ครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ช่วยแชร์ด้วยเวลาจัดรายการก็บอกว่าผมมีหลักฐานเด็ดนะครับช่วยแชร์ด้วยครับแชร์ด้วยครับใครเข้ามาแล้วก็ช่วยแชร์ด้วยครับช่วยแชร์ด้วยครับนะเห็นนะยอดจะได้เยอะ นะครับนี่แหละครับประเทศเราครับแต่คนก็ชอบนะดูแล้วเพลินแตงโมต้องได้รับความเป็นธรรมนะก็มีคนเข้ามาโหนนี่เต็มไปหมดเลยโอ้โห เดี๋ยวก็ลื้อฟื้นแล้วครับ นะเดี๋ยวทุกคนต้องได้รับกรรมใครวะไอคนที่ออกมาแฉหรือเปล่าได้รับกรรม ไปพาดพิงคนนั้นไปนี้ไปพาดพิงแม่แตงโมพาดพิงตำรวจอัยการอะไรต่างๆเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้รับกรรมหรือเปล่า ไปกล่าวหาเขาแบบนั้นแบบนี้ระวังเป็นห่วงอ่ะเป็นห่วงคดีมันจะงอก นะดีคดีมันจะงอกคดีมันจะเยอะแยะไปของเก่าก็เยอะกันอยู่แล้วแต่ละคนนะครับอันนี้ก็ฝากนะฮะ นะครับระวังนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นมีหลักฐานเด็ดเปิดเลยครับ เปิดเลยครับบางคนบอกมีคลิปตอนกรีดขาเลยนะ โอ้ มีกล้องวงจรปิดมีคลิปหมดเลยอยู่ไหนนะครับผ่านมาจะสามปีแล้วครับ นะอ่านะครับเข้าใจนะ อืม นะครับนะครับผมเห็นในพวกขี้โม้ทั้งหลายเนี่ยถามว่าคดีนี้ถ้าเกิดลื้อไม่สำเร็จเนี่ยจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไงไปกล่าวหาแม่แตงโมจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไงกล่าวหาตำรวจอัยการจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไงไปดูถูกกระบวนการยุติธรรมดูถูกตำรวจประเทศไทยดูถูกผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติดูถูกอัยการนะครับถามว่าท่านจะรับผิดชอบอย่างไร นะการการการรื้อฟื้นคดีถ้าท่านมีหลักฐานจริงนะทำเลยครับ ผมสนับสนุนเต็มที่เลยครับ นะครับนะเต็มที่เลยหลักฐานอะไรเต็มที่เลยครับ นะกลัวมันจะไม่มีจริงห่วงอย่างนั้น นะครับนะแล้วมีหลักฐานจริงต้องเปิดเผยเลยไม่ต้องเกรงใจนะครับอันนี้พี่เดต้องพูดทุกวันเพราะอะไรคนถามทุกวันพรุ่งนี้นักข่าวมาถึงบ้านพี่เดเลย นะครับ นะมาหาถึงบ้านพี่เดเลยส่วนคุณแม่แตงโมเนี่ย นะครับ นะเขาเป็นแม่ของผู้สูญเสียต้องให้กำลังใจเขาไม่ใช่ไปด่าเขาเห็นแก่เงินอะไรต่าง นะ นะลูกเขาเสียชีวิต เขาเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมเขาเป็นผู้มีอำนาจจัดการผู้เสียหายเขาต้องได้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเรื่องปกติครอบครัวท่านท่านเสียชีวิต พ่อแม่ก็ต้องได้รับเงินเยียวยาเป็นเรื่องปกติไปด่าเขาเห็นแก่เงินแก่อะไรต่างเนี่ย การพูดแบบนั้นเนี่ย เป็นการหมิ่นประมาท ท่านทราบหรือเปล่า นะครับและแม่แตงโมก็ให้ผมพิจารณาดูว่าจะต้องดำเนินคดีอะไรกับใครเพราะฉะนั้นระมัดระวัง อย่าไปพาดพิงเขา ลูกเขาเสียชีวิตเขาก็ต้องได้เงินปกติ ไม่เห็นเรื่องแปลกเลย นะครับนะเป็นเรื่องปกติ เราอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์จนเกินขอบเขตสุดท้ายท่านก็ต้องถูกดำเนินคดีไม่ได้ประโยชน์นะครับเข้าใจนะครับนะนะฮะ นะครับเข้าใจนะพี่เดชตรงไปตรงมา